สาม
โอเค
สองหนึ่งเริ่มได้
เริ่มได้ดู
เอาปืนอะไรมา
อาคีดำ Yates Yates
โอ้แม่นกว่าอิดวอมยี่สิบเท่า
เปิดให้คิดสังเกตได้นะ
มีโนใช้ลน
พระสุ
เบอร์เก็บโอเบอร์
ฮึ โอโอโอชี โอว้าวเด็ก
รีบวาร์ปออกจากวัดอป
โอเย
ยากู
รูปวันนี้นี่เราเปิดไมค์นะ <laughs> โอ้เย ตายวงเนกู
ได้วัดออฟก็แม่งไม่ล็อก
โอ้ชี
แม่นกว่าโอ อย่าอ่อนเลว
นี่ไง นี่วะ
ไม่เห็นเลือดกูนะเนี่ย
โอ้ยเยีย
แตกไหม
ไม่แตกดู
ไม่แตก
เก่งกูน
เลือดเหลือเท่าไหร่หรือ
ไม่บอก
น่าจะลืมปิดแชร์หน้าจอ
นัดอะไร
เน่ เล่นอมองอัดนัดลืมปิดแชร์หน้าจอ
<laughs> ใช่ จะตายจะตายโอ้ ยาขากู
โอ้ลูกกากูกากู
กากดู เอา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 นี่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  ไม่โดนงู
เบอร์ โดนนิดหน่อย
โอ้
I'm calling everyone.
Calling everyone
เบอร์
but not for me.
มีปัญญาอ่อน
โอ้ ยึดปัญญาอ่อนทีนะ
Over.
โอ้โอ้เย่ โอ้โอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ย no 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 วัดนี้ดู
โอ้จะตาย ปิ้ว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 
โอ้ไหลสปีดไม่โดน
ไหนวะ
ดักไรดักไร โอ้โอ้โอ้ โดนยากจังวะเฮ้ย
โอ้ fuck
โอ้
Do you open can
Yeah, you can open too, bro.
โอ้กดกดกด
เริ่มได้ ยิงไปไหนวะเฮ้ย โอ้โอ้ตกน้ำตกน้ำ เด็ดมีปัญญาอ่อน
โอ้ห่วย อีสวน โอ้โอ้โอ้
ตาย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  โอ้
ความแม่นกว่าอิดวอมยี่สิบเท่าต้องโดนนะ
อืม อ้าว
คุณรู้สึกยังไงกับ เด็ด
เลย
โอ้ยข้าหัวมีตก
แสงเวก็ใช้ได้เหมือนกันนะนี่
แตงฟัดกับไฟไหม
ลองดู อยากลองซัดกับไฟอ่ะนะ
เอากด
แค่แสงเดินยังยากเลย
สองตาก็พอเดี๋ยวเดี๋ยวบัฟหาย
เออ เดี๋ยวบ๊อบตก
ตรงนี้สามารถฆ่าสันได้
ตรงๆดูตรงกันบ๊อบดู
พี่นุได้อีกบัฟแล้วโด นี่คือการปัญญาอ่อนหูไฟ
เปิดพีพียัง เล็ดมีเทส
โอ้โอ้
โอ้
สามสองหนึ่งลืมได้
เริ่มเลย โอ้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 
ยา
ปัญญาไฟเหรอ
โอนไหม
ไม่โดน ปัญญาเร่อ โอ้โอ้ใจไรใจไร โอ้ยเยี่ยแหละ
วับ
ว่าทำไม ความแม่นระดับนี้ก็ยังเจอนักจุกมาสเตอร์อยู่ดี
โอ้ว้าว
โอ้
การปัญญาอ่อนของไฟ
มันยอน โอ้ คิดจะคอมโบเหรอ
ไม่โดนครับ
ไม่โดนครับ ไฟบอมโอ้โห ไฟบอมน่าเกลียด
บอมมินเบิร์ดกวนตีนกว่าไฟ มันมีวิธีเคาน์เตอร์ไลท์สปีดเดททอยเออร์นะ
เห็นดิ โอ้ โอ้
โดน
อัดหน้าเว้ย
โดน
อี
ปัญญาอ่อนดีกว่า
ปัญญาอ่อนด้วย คิดจะทำอะไร <laughs> ก็อยากจะนึกถึงเนื้อ เนื้อนุ่มๆทำไรทำไร
โอ้
โอ้ว้าว
โอ้ว้าว
เจอนักจุกเป็นน้ำตาลไปพวกแม่นยี่สิบเท่า เจอนักจุกในน้ำนานก็ว้าวแล้ว โอ้ อัดหน้า
กลางลำตัว
แถมแหลกด้วย โอ้ย
กวนตีนไหม
โคตรเลย
ทำไมมีโนเล็ก
มีโค้ดมีอัดคลิป โอ้ยแหลกแล้วแล้วดู ไม่ปิงนะแต่แหลก
หาวิธีล็อกคินอยู่
มาดิ เริ่มปิงแล้วอาการปิงเริ่มมา โอ้ไม่โดน
โดนไหม
ไม่โดน โอ้โดน
โดนไหม โดนเต็มเต็ม ไอต้องปัญญาอ่อนแล้ว
เขาเติมเลย โอ้มันเขาเติมกู โอ้ยสูง
ไปละไกลเลย
บี ขอล่วง ไม่ล่วงเลยอยู่ไม่ได้ ปัญญาอ่อน โอ้
เบอร์นิ่งบาร์เดินโคตรยาก
โอ้ตายโอ่งเลย กุนตี
ปัญญาของไฟ
นกุนตีนโอ้ อัดตัวเองทำไม
โอ้ว้าว วิธีเคาน์เตอร์คนกัน
โอ้ ว้าว อัดให้ตายก็ไม่โดนหรอก โอ้ยโอ้ยเหล็ก
ไปยุอัดตัวเอง
นานยังเว้ย คนเก่งฟ้าประทาน โอ้แต่มีนา แต่มีนา
ทำไมพี่สังเกตไหมโพโพเมื่ออะ
ไม่รู้ ที่รู้ๆแต่มีนาหมด
ยาอ้อนไม้ฐานี
โคตรโคตร โอ้จะตายโอ่งแล้ว พลิกกันไปพลิกกันมาอยู่เนี่ยเมื่อไหร่จะจบ โอเคจบแล้ว
เอ๊ะ
อะไรวะ New Title Unlock Immortal Being อีกตาไป
อะ
เออตาสุดท้าย
ไฟคือผลปัญญา เหนือกว่าสัน เหนือกว่าไฟเหนือกว่าสัน
อืม หลุด
สามสองหนึ่งเริ่มได้
หลุดได้แล้ว
โอ้คุณเปิดได้วัดรอบก็หรือ
พวกมันปิงยังไงล่ะ โอ้ปิงจัด คิดโอ้ โดนยังไงวะ ขอสวนละกัน
พระอิศวร
ตอนนี้ไม่ยอม
ลูกชิ้นแรงจัง
<laughs> แรงจนแทบตายเลย Why me so lag?
เออร์นิ่งบลันไร้ประโยชน์
<laughs> เอาเวทไปทำไมวะ
เออบูลเลตยังดี เก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ดาเมจ
โอ้
พูดไปดูปอบปอบ บาร์บี้บูมเบล
ปะบี้ปุ่งแป้วว้า
แลกกัน
เลดกัน
Bro, where are you?
ไอ ดี เค where me and you don't know where me โดนดาเมจแรง อือสวน
อีสวน หนึ่งเขาทำไม
โอ้ย
ใช้ปัญญาอ่อนหน่อย
Why you run away me?
กำลังหาจังหวะเคาน์เตอร์อยู่
โอ้ โอ้ไม่ตายสักที ตาย
แอ๊ก
เย่ผลแซงชนะดู
อืมรู้แล้วทำไมคินแหลกคินไม่ปิดแชร์หน้าจอที
โอเค โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ลืมปิดใช้หน้าจอไปหนึ่งดอก ก็สำหรับการ pvp ด้วยผลแสงในคลิปนี้ก็จบลงไปแค่นี้นะครับ ก็สนุกสนุกกันไปนะครับผมก็ไม่เครียดนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อืม